เดี๋ยวพรุ่งนี้เลยใส่ชุดพละ พรุ่งนี้พี่จะนักเรียนพี่นักเรียนจะเป็นนักกีฬาแล้วพี่นักกีฬาแล้ว เวลาใส่ชุดพละคุณครูพาทำอะไรบ้างคะ
พาให้รางวัล
ให้รางวัลอะไรนะ
ให้รางวัลไอติม
ไอติมน่ะ อร่อยไหมคะ หนูกินหมดไหม โอ้ กินไอติมถ้าใส่ชุดพระได้กินไอติมทุกวันเลยบอก ได้กินทุกวันไหมคะ
กินทุกวัน
โอ้ ชอบไหมที่อืม ถ้าใส่ชุดพระได้กินไอติมได้เล่นกีฬาไหมใส่ชุดพระมา
ได้เล่นกีฬา
กีฬาทำอะไรบ้างเอ่ย
ลาชักคาเย่
โอ้ชักเขย่อ ชักเขย่อสนุกไหมคะ มีมีค่ะมีเพื่อนที่ไม่เล่นชักเขย่อไหมคะ มีไหม เพื่อนที่ไม่เล่นชักเขย่อมีไหม
มี
เพื่อนเขาจะทำอะไรนะเวลาเขาไม่เล่นชักเขย่อ
เพื่อนเขาแต่เพ
เขาจะแพ้เลยนะอืม คนที่เล่นก็จะจะชนะชนะคุณครูให้อะไรคะ
ให้เหรียญทอง
โอ้โหเหรียญทองให้เหรียญทอง โอ้เหรียญทองที่หลานเอาไปบ้านใช่ไหมคะ แสดงว่าหลานชนะใช่ไหม โอ้หลานเก่งมาก
ถ้าหลังชูๆนะ เราชนะ
อืม หลานชนะทุกครั้งเลยนะ
เราชนะทุกครั้ง
อืม อ่ะเตรียมตัวจะถึงโรงเรียนหลานแล้วจะถึงโรงเรียนหลานแล้ว โรงเรียนวานิชนุกูล โอ้ทันรถไฟไหมนี่
ทาง
ไม่ทันรถไฟยังไม่มาเลย โอ้รถไฟไปแล้ว รถไฟไปก่อนหน้านี้นิดหนึ่งแล้ว
ทางรถไฟ
ค่ะทันรถไฟ
อะไรอะ
รถไฟไปก่อนแล้ววันนี้เพราะว่าเรามาสายไง
ถ้าเรามาเช้าเช้า
จะทันรถไฟ รถไฟจะไปกรุงเทพจะออกจากนี้ประมาณ แปดเจ็ดโมง สี่สิบห้านาทีวันนี้เรามาเจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีเลยไม่ทันรถไฟเลย เราไม่ทันรถไฟค่ะ
เราชนะเหรอ
อืม
เราชนะ
อืมเราไม่ได้ชนะหรอก อ้าว ถึงโรงเรียนแล้ว
ไฟ